สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้ววันนี้ พี่รถจิ๋วกับรถเทดั้มนี่เลยจะพาพี่สุนัขตำรวจไปเที่ยวนะคะ นี่ น่าดีใจเป็นแบบนี้เหรอจะได้ไปเที่ยวนะ เปิด นี่ไปเลย พี่รถจิ๋วเป็นคนพาไปเที่ยวนะ ตายเลยตายมันจะดีใจหรือไม่ดีใจเนี่ยเสียงเพลงเนี่ย ห้ามพาข้าล้มนะไอ้รถจิ๋ว ว้า โอ้ ทำไมเรา เวียนหัวแบบนั้น เนย โอ้ นี่เลยสภาพรถจิ๋วเข็นไม่ไหวแล้ว ไอ้ ได้ไหมได้ไหม ไหนจะขึ้นข้างบนนี้ได้หรือเปล่า น่าจะไม่ได้ช่วยหน่อยช่วยข้าหน่อยช่วยข้าหน่อยนั่น นี่ อู้ว้าวว้า เนี่ยข้าคิดถูกหรือคิดผิดเนี่ย ที่ข้ามาเที่ยวเนี่ยข้าตกไปหลายรอบมากเลย แต่แล้ว ช่วยข้าด้วยข้าอยากลงแล้ว นี่เลยนะคะ น่าจะไม่แฮปปี้นะคะ โอเค ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย